อืม
บึงพระชนก อ้าวกันเนี่ยเนี่ย
บึงอยู่แค่นี้เอง
เออก็บึงอยู่แค่เนี้ยเนี่ย
<laughs>
<laughs>
แล้วทำไมตั้งห้าร้อยเนี่ย
อ้าวไม่รู้ว่าที่หรือบึงบรเพบึงไหนก็แต่เนี่ยบึงพระชนกจักรีแล้วเนี่ย
อืม
อืม
สักกี่เมตรเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ
เออ ได้สักกี่เมตรเนี่ยแค่นี้ก็แค่เนี้ยเนี่ยมันจะกี่เมตรเนี่ย
อืม
แต่เขาเขียนไว้น่ะห้ามจับสัตว์น้ำนะบึงพระชนกน่ะแต่เขาวิ่งกันลุ่มหมดน่ะ
อืมมัน มันไม่ถึง
สวนน้ำเฉลิมพระเกียรติอะไรน่ะ
ทางเข้าทางนี้ไม่ถึงสิบเมตรด้วยซ้ำ
เออ
อืม
ไม่รู้แต่ฉันไม่รู้ว่ากี่เมตรแต่ถึงแล้วเนี่ยบึงพระชนก
มาดูใกล้ๆไหมเนี่ยว่ามันกี่
เนี่ย เนี่ย
ไหนไหน
ก็เนี่ย
เขาน่าจะเขียนผิดหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้
แล้วที่ดูนี่มันกี่กิโลครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ป้ายอ่ะ
ห้าร้อยกิโลเมตรห้าร้อยห้าร้อยกมเอ๊ะ
โอ้
เล่นภาษาอังกฤษเนี่ยทนายไม่ออก
เค เอ็ม เขาว่าแปลว่ากิโลเมตรเหมือนกัน
อ๋อเออ เออก็เนี่ยมัน ถึงแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ถึงเมื่อไหร่เล่า
โอ้ ผมก็ไปไม่ถูกอะสิมันต้อง ห้า
ก็คนที่นี่ฉันจะไม่รู้แล้วบึงพระชนกอยู่ตรงไหนอ่ะ อ่าก็เนี่ยบึงพระชนกก็ถึงแล้ว
ถึงตรงนี้เลยใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยถึงตรงนี้แหละ เดนไปอีกหน่อยก็ถึงอบตแล้ว แล้วไปอีกนิดนึงถึงสวนเอถึงเอศูนย์อพยพ อ่า มันอยู่รอบหนองบึงอยู่รอบบึงพระชนกเนี่ย
ใกล้ๆนี้เองสิเนี่ย
ก็ใกล้อะเจ๊
แม่
ก็อบตก็ติดกับถนนเนี่ย
อืม
ถนนดำเนี่ยแกวิ่งไปแกก็แงะไปหน่อยแกก็เห็นนั่นน่ะอบตเห็นหลังคาแดงๆกันน่ะ
อืมครับ
เออ อยู่แล้วไหมพอเห็นผมรู้เลย แล้วมาสั่งไป <laughs> เออ
ใช่ทางหลวง
เออทางหลวงเออใช่ของทางหลวง
เข้าไปไกลไกลๆนะ
เนี่ยคงจะผิดนะเนี่ย
ไป
ฮะ
ใช่ใช่อาจจะผิด
อืมติดนานยังไงเนี่ยดูแล้ว
ก็เนี่ยทำเส้นนี้เสร็จอะ
อืม
ลาดยางเสริมเส้นนี้เสร็จอะ
ก็นานแล้วเนาะ
เขาก็ใส่เลยไง ไอ้ห้าร้อยเมตรนี่ต้องไปอยู่นู่นประมาณจ่าพงอะ
กิโลห้าร้อยกิโล
ทำไมกิโลห้าร้อยกิโลนะฮะน่ะ
ไกลกรุงเทพอีกอะ
แต่นี่มันห้าร้อยกิโลโอ้โหไปบึงพระชนกตรงไหนของมันนะ
เดี๋ยวปิดท้ายไปก็ได้
อืม